ค่ะ
เดินทางมาจนถึงวันสุดท้ายของเดือนแล้วนะคะ แล้วก็เป็นวันสุดท้ายของโปรโมชั่นของหน้าร้านเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เนาะเราพามาดูว่ามีอะไรน่าซื้อบ้างนะคะลูกค้า
อืม
เผื่อลูกค้าเนี่ยรีบกดสั่งทันเนาะ เพราะว่าเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
เรามีโปรส่งฟรีอ่าเฉพาะในไลฟ์ใช่ไหมคะพี่มา
ใช่ค่ะเฉพาะลูกค้าที่ดูจากไลน์
อ่า ใช่
เท่านั้นเนาะ
ครับผม
ใช่
ซึ่งนะคะกติกาง่ายๆเลยนะคะลูกค้า ถ้าสนใจนะจ๊ะก็คือแคปหน้าจอในไลฟ์สดตรงนี้นะคะ เพื่อไปรับสิทธิ์ส่งฟรีได้เลยนะครับผม
ใช่แล้วก็ยังไม่ส่งฟรีอย่างเดียวเนาะน้องหนิงเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ Stabila แล้วก็ Milwaukee ลดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยใช่
ลดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ น่าเสียใจเพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายเหมือนกันนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
เราก็เลยอยากจะพาลูกค้านะคะ มาดูว่าแต่ละอย่างเนี่ยน่าซื้อขนาดไหน ตอนนี้พี่แอดมินนะคะยิงไปทางบ้านทีทีแล้วก็บ้านแดงแล้วนะคะ ก็สวัสดีเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะคะผม ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้าน iToolMart นนทบุรีนะคะ
ครับผม
อ่าวันนี้อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะว่าน้องเป็นวันสุดท้ายของเดือนนะคะ นั่นก็คือ สามสิบเอ็ด มกราคมเนาะ ก็คือโปรโมชั่นนะคะทางหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์เนาะที่เป็นลด สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว Milwaukee แล้วก็ Stabila นะคะ ก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ แค่วันนี้วันสุดท้ายด้วย แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มอบอ่าสิทธิพิเศษนั่นก็คือส่งฟรีทุกรายการนะ แต่ว่าเพื่อเป็นกติกาง่ายๆนะคะ แคปหน้าไลฟ์เพื่อไปรับสิทธิ์อ่ะเดี๋ยววันนี้เราขอเริ่มที่ Stabila เลยนะคะพี่มา
ได้เลยค่ะ
ครับผมนะตัว Stabila นะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกไปแป๊บนึงนะคะลูกค้าอ่ามาแล้วค่ะขอโทษค่ะลูกค้าอ่าตัวนี้นะคะลูกค้า
ค่ะ
ตัว Stabila อย่างที่เรารู้ๆกันเนาะว่าเขาเนี่ยจะเป็นจุดเด่นในเรื่องของระดับน้ำนะคะ แล้วก็ตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะตลับเมตรนะคะแล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ
ตลับเมตร ใช่แล้วก็ไม้บรรทัดด้วยใช่ค่ะ
เป็นแบรนด์ที่ made in เยอรมันนะคะลูกค้า เรื่องความเที่ยงตรงของเขานะคะ แล้วก็อ่าเขาเรียกอะไรนะ วัตถุดิบ วัตถุดิบที่เขาเอามาทำนะคะ
วัสดุเนาะ
วัสดุที่เขาเอามาทำนะคะ
ครับผม
ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานเนาะ แล้วก็คุ้มค่ากับราคามากๆเลยนะคะ ความเที่ยงตรงอะไรเนี่ยเป๊ะมากๆเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราพามาดูกันที่ตัวระดับน้ำก่อนละกันนะคะลูกค้า นี่เลย
จะมีแบบว่าทั้งขนาดเล็ก
ใช
ใช่ขนาดเล็กเนี่ยให้ลูกค้าดูใกล้ๆได้ไหมน้องหนิง
่นะคะผม เดี๋ยวจะให้ไปดูที่ไซส์เล็กสุดก่อนเลยนะคะ
อ่าได้เลยค่ะ
อ่ะตัวเป็น อืมเดี๋ยวก่อนนะคะลูกค้า
หนิงปิดเสียงไว้ก่อน
ขออนุญาตนะคะ อ่ามาเลยนะคะลูกค้า
นี่เลยค่ะ
มาถึงตัวที่เล็กที่สุดของตอนนี้ตอนนี้เนาะ
ใช่
นี่เลยครับ
อันนี้จะเป็นแค่อ่า ระดับระดับน้ำเนาะจะเป็นขนาดเล็กสุดใช่จะมีทั้งหมดสามไซส์เลยนะคะลูกค้า
ครับผม ค่ะตัวนี้ ค่ะผมตัวนี้ก็คือจะมีแม่เหล็กมาให้ด้วยนะคะตรงนี้นะอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นไซส์เริ่มต้นนะคะลูกค้าตัวนี้ขายดีขายดีมากๆนะคะลูกค้า
อ่าใช่ ใช่ขายดีมาก
ก็คือตัวนี้ขายดีมากรองลงมาเลยนะคะลูกค้า อืม ก็จะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้จะให้แม่เหล็กมาทั้งด้านข้างแล้วก็ตรงก้นของน้องตรงนี้ด้วยนะคะลูกค้าตัวนี้สามารถถอดออกมาแล้วก็ใช้งานได้เลยแถมด้านหลังนะคะยังมีที่เหน็บมาให้ด้วยนะนี่เลยตามภาพเลยนะคะลูกค้าว่าน้องเนี่ยมีแม่เหล็กทั้งด้านข้างก็คือสามารถติดกับเหล็กด้านข้างก็ได้นะคะหรือว่าจะตรงก้นของน้องก็ได้นี่เลยนะคะส่วนตัวนี้
ครับผม
อ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยสามารถใช้ทั้งได้ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งตามรูปเลยนะคะอันนี้จะเป็น แบบเริ่มต้นก่อนนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนต่อไปแบบใหญ่สุดเลยใหญ่สุดน้องหนิงเห็นยังเอ่ย
โอ้โหตัวนี้
ใหญ่มาก
ตัวนี้นะคะพี่ช่างก่อ พี่ช่างก่อต่างๆนะคะใช้ได้เลยตัวนี้มีแม่เหล็กด้วยนะคะลูกค้าเนาะเดี๋ยวออกให้ดูก่อน
ได้เลยครับผม
น้องไม่ได้ยาวได้แค่นี้นะคะลูกค้าสามารถยืด ความสูงความยาวของน้องเนี่ยขึ้นไปได้อีกนะคะ
ไปได้อีกเนาะ
ในนี้เขาบอกว่า น้องเนี่ยสูงอยู่ สองร้อยสิบหกเซนนะคะนี่คือขนาดปกตินะ
ครับผม
แต่สามารถยืดออกไปได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบเก้าเซน
เจ็ดสิบเก้า
ยาวมากนะคะลูกค้าอย่างอย่างรูปเลยนะคะพี่ช่างก่อน่าจะใช้งานได้ดีเลยตัวนี้นะคะผมเห็นไหมวูสูงมากลูกค้าแถมมีแม่เหล็กด้านข้างมาให้ด้วยนะคะทั้งหมด
ใช่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก จุดนะคะที่เป็นแม่เหล็กนะคะทั้งหกจุดเลยนะลูกค้าตัวนี้จะเป็น หนึ่ง ร้อยหก ที เอ็ม นะคะไทป์หนึ่งร้อยหก ที เอ็ม ตัวนี้ก็ลดเหมือนกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าตัวนี้เนาะ อ่า น้ำหนักน้องค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
ต่อไป
ต่อไปไปดู
ระดับน้ำ
อืม
แต่ละไซส์อะไซส์เล็กก็มีจ้ะตัวนี้ขายดีเหมือนกันนะตัวนี้
ขยับมาประมาณเหมือนไซส์เพิ่มจากไซส์เล็กมานิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะผม ตัวนี้เป็น Type แปดสิบ เอ เอส นะคะลูกค้าตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันก็คือเอ่อลูกค้าสายงาน ดี ไอ วาย นะคะต่างๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็มาจัดตัวนี้ไปเพราะว่าน้องค่อนข้างแบบ ขนาดกระทัดรัดนะคะแล้วก็ใช้งานง่ายเนาะตัวนี้
ใช่ค่ะ
นะคะหรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะตัวนี้จะเป็น Type เจ็ดสิบ ที เอ็ม นะคะลูกค้านี่เลยได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะคะแบบนี้เลยมีที่แขวนมาให้ด้วยนะคะผม อ่าต่อไป นี่เลยลูกค้า อันนี้มีแม่เหล็กเหมือนกันค่ะโอ้โหอันนี้แม่เหล็กให้มาทางด้านเลยแถมกระเป๋าไว้ใส่มาให้ด้วยกระเป๋าก็แน่นหนาแน่นอนอ๋อตรงนี้เป็น Stabila เลยนะคะเนี่ยอ่ะตัวนี้ใส่กับเข็มขัดได้เลยแล้วก็หิ้วแบบนี้ไปได้เลยนะคะลูกค้าผม
ครับผม
ต่อไปนะคะก็อ่ะเป็นตัวนี้ <laughs> ให้เห็นใกล้ๆตัวนี้จะมีอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นเหมือนครับผม
ดิจิตอล อ่ะตัวนี้จะเป็นแบบมีดิจิตอลมาให้ด้วยนะคะตามรูปเลยนะคะลูกค้านี่แบบนี้เลยนะคะสามารถใช้งานได้แล้วก็มีให้เราทาบเส้นได้ด้วยนะนี่ก็จะเป็นระดับน้ำนะคะระดับน้ำก็จะประมาณนี้เลยนะคะลูกค้าอันนี้ก็จะเป็นไซส์ ต่างๆนะคะใช้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบอย่างที่เรารู้กันว่าก็จะเป็นตัวธรรมดานะคะจะต่างกันที่ความยาวเนาะแล้วก็แต่ละตัวเนี่ย ก็จะต่างกันไปตามหน้างานต่างๆของลูกค้านะคะอย่างที่เราเคยรีวิวไปแล้วตัวนี้นะคะก็จะมีแตกต่างกันออกไปนะคะ ตามไทป์ของน้องเนาะต่อไปเรามาดูที่ตัว
ไม้บรรทัดใช่ค่ะ
ไม้บรรทัด นี่เลยค่ะ สามตัวขายดี สามตัวนะคะตัวนี้เป็นแบบเล็กสุดนะไม้บรรทัดพับได้เรียกได้ว่าเป็นชิ้นแรกของ Stabila ที่เขาทำออกมาเลยนะคะลูกค้าเป็นสินค้าชิ้นแรกเลยเนาะ <laughs> นี่ก็จะเป็นอ่าน้อง ไม้บรรทัดนะคะลูกค้า
ครับผม
นี่เลยมีสามแบบนะจ๊ะแบบนี้เลย นี่ก็ประมาณนี้นะคะต่อไปเนาะเรามาดูที่
ของสตาบิล่ายังไม่หมดเนาะน้องหนิง
ใช่ค่ะยังมีอีกตัวเอกของเขานะคะ
ครับผม
นั่นก็คือนี่เลย
ตลับเมตร
ตลับเมตรนะคะมีหลายไซส์มากอ่ะมาดูไซส์เริ่มต้นของเขาเลยเป็นตัวสามเมตรตัวสามเมตรความพิเศษของเขาเห็นไหมพี่ไม้
ครับ
มีขีดแดงๆตรงนี้นั่นก็คือน้องสามารถวัดมุมภายในให้เรานะสมมุติว่าลูกค้าต้องเข้ามุม แล้วตัวตลับเมตรเนี่ยมันเข้าไม่ถึงใช่ไหมคะลูกค้าน้องตัวนี้สามารถวัดมุมภายในมาให้เราเรียบร้อยเลยลูกค้าสามารถดูที่ตรงนี้ได้เลยนะก็คือมันจะเป็นตัวฐานตรงนี้เนาะอ่าน้องก็จะขึ้นมาตรงนี้เราไม่ต้องมาเพ่งว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนนะคะอันนี้เริ่มต้นที่สามเมตรเนาะ แล้วก็เป็นตัวห้าเมตรนะคะตัวนี้นะคะ บี เอ็ม สามร้อย ตัวห้าเมตรนะแล้วก็จะเป็นไซส์ ถัดมาตอนนี้จะเหลือยี่สิบเมตรนะคะประมาณนี้เลยนะตัวตลับเมตรนะคะนี่เลยนะเดี๋ยวให้ดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นสินค้าประมาณนี้นะคะของตัว Stabila สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้วันสุดท้ายนะคะลูกค้าแล้วก็สิทธิพิเศษนั่นก็คือส่งฟรีทุกรายการลูกค้า รีบมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะคะอ่ะต่อไปเรามาดูที่ Milwaukee นะลูกค้า Milwaukee กันเลย เดี๋ยวพาไปดู accessory ก่อนละกันนะคะลูกค้า เอออย่างที่เราเห็นนะคะ ตามนี้เราลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการนะคะลูกค้าลดทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่แท่นชาร์จนะคะลูกค้าเดินเยอะ
ครับ
<laughs> นะลูกค้าแค่นี้แค่ตัวแท่นชาร์จแบบนี้นะคะ เราก็ลดนะแล้วก็ส่งฟรีในอย่าง shelf นี้นะคะจะเป็น เอ็ม สิบสอง นะคะลูกค้าเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตัว ไขควงกระแทกนะคะ นี่เลยนี่เลยอ่านี่ตัวนี้แท่นชาร์จ เอ็ม สิบสอง สิบแปด เอฟ ซี เราก็มีขายนะ ตัวนี้เป็น fast charge ด้วย แล้วก็ชาร์จได้ทั้ง เอ็ม สิบสอง แล้วก็ เอ็ม สิบแปด นี่เลยแบบนี้นะคะผม ตัวนี้เป็น fast charge นะ หรือถ้าลูกค้าไม่ซื้อแบบ fast charge นะคะ แบบธรรมดาเราก็มีขาย เอ็ม สิบสอง สิบแปด ซี จะต่างกันนะลูกค้า เอฟ ซี กับ C ไม่เหมือนกันนะคะลูกค้า เอฟ ซี จะเป็น fast charge ตัว C นะคะก็จะเป็นชาร์จปกติเนาะ อันนี้เราก็มีขายนะคะลูกค้า เพื่อความคุ้มเนาะจัดไปเลยนะคะ เอ็ม สิบสอง สิบแปด เอฟ ซี ได้ทั้ง สิบสอง แล้วก็ สิบแปด และยังเป็น fast charge ด้วย หรือถ้าลูกค้าสายงาน เอ็ม สิบสอง นะคะ ตัว สิบสอง เราก็มีขายปกติ เลยนะ อันนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวเลยนะพี่ไมค์โอ้โหคุ้มมากนะคะ
ครับผม
นี่เลย นี่ก็มีไฟฉายนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ แบบส่องพื้นที่ได้เลย อันนี้ก็มีลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อุ๊ยส่งฟรีด้วย มีแต่น่าซื้อทั้งนั้นเลยนะคะ สายอุปกรณ์ต่างๆนะลูกค้า หรือพี่ๆที่มองหา อ่า สว่านนะคะ ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะ ตัวนี้จะเป็น เอ็ม สิบสอง ขนาดแบบ เอ็ม สิบสอง อย่างที่เขาบอกไปว่า เอ็ม สิบสอง ของมิวเนี่ย เอ่อกำลังค่อนข้างแรงพอๆกับ สิบแปด โวลต์บางตัวเลยนะลูกค้า
ใช่ค่ะ
โอ้แรงมากนะคะลูกค้า อันนี้เราก็มี อันนี้รู้สึกว่า A ที่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีทั้งออนไลน์แล้วก็
หน้าร้านเลยใช่ค่ะ
โอ้ลูกค้า ถ้าไม่สะดวกมาหน้าร้านตอนนี้นะคะ รีบเข้าไปกดในออนไลน์ได้เลยลูกค้า คุ้มมากๆ เนาะ อ่า นี่เลย ต่อไป เรามาดู นี่โซนนี้นะคะ จะเป็น accessory ต่างๆของ Milwaukee นะคะ ชั้นพวกนี้นี่ แข็งแรงทนทานมากนะคะลูกค้าเนาะ ดูแบบเหมือนจะบางแต่ก็ไม่ได้บางนะพี่ไม้สามารถวางของหนักๆอะไรได้เลย เยอะแยะมากมาย นี่วางได้เลยลูกค้าอยากจะวางอะไรก็วางได้เลยครับผม อ่า นี่เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ อืม <laughs> มาไหมอ่าตัวนี้นะคะ นี่ขนาดเซตนี้นะคะ ชุดดอกสว่านตัวนี้ และดอกไขควงเซตนี้ก็ขายดีนะคะ ลูกค้า ราคาเนาะก็จะประมาณนี้เลย เซตนี้ขายดีขายดีจริงๆนะคะ ลูกค้ามีหลายท่านนะคะ มาแล้วก็สอบถามหาถึงเซตของ Milwaukee ตัวนี้ก็ขายดีมากๆ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะลูกค้า ถ้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ก็อาจจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ที่ลดไปเนาะนี่รีบจับจองเลยนะคะ เพราะว่าหลายท่านนะคะเรียกร้องให้ Milwaukee เนี่ยจัดโปร แต่ตอนนี้เป็นโปรของร้านเราเองนะคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นานๆทีจะมีเนาะรีบกดสั่งซื้อเข้ามานะคะผมเซตนี้นะคะเป็นเซตชุดลูกบล็อกนะคะลูกค้านี่ตัวนี้ก็ภูมิใจนำเสนอเหมือนกันนะคะ
ใช่
ราคาอยู่ที่ประมาณสามแบงค์เทามีทอนนะคะ ลูกค้าเซตนี้ก็น่าซื้อเพราะว่าตัวนี้เป็นแบบ หนึ่งทับสี่ ด้วยนะคะ ลูกค้านี่ใช้กับบล็อกได้เลยนะ มีกล่องมาให้ด้วย นี่เบอร์ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ สี่มิล สี่จุดห้า ห้า ห้าจุดห้า เบอร์ก็จะมีตามนี้เลยเนาะเป็น หนึ่งทับสี่ นะลูกค้า นี่เขาก็จะมีบอกมาด้านหลังแบบนี้เลยนะครับผมนะคะ นี่มีกล่องมาให้ด้วย เซตนี้ก็น่าซื้อนะคะ ต่อไปนี่เลยชั้น อันนี้เราขายแยกนะลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นชิ้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นหนึ่งอะไรอย่างนี้ แผงอันนี้เราก็ขายต่างหากเนาะ ถ้าลูกค้าซื้อมี plan จะซื้อ รีบซื้อเลยเพราะว่ามันค่อนข้างน้องคือค่อนข้างแยกเป็นชิ้นชิ้นชิ้น
ใช่ค่ะ
ถ้าลูกค้าไม่ได้เอ่อซื้อตอนมันเป็นส่วนลดนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ
ราคาแรงนิดนึงใช่
ราคาเยอะแล้วก็แบบยิบย่อยเยอะมาก ถ้าตอนนี้มันลดอยู่ก็รีบซื้อได้เลยนะคะ หรือว่าใครกลัวจะเสียสิทธิ์ในการลด สิบเปอร์เซ็นต์ อยากซื้ออะไรนี้หน่อยนะคะ ซื้อแค่กล่องไปก็ได้ลูกค้า น่าซื้อเหมือนกัน เอ๊ะ รู้สึกตรงนี้ อ๋อ น้องจะเป็นกล่องสองข้างแบบนี้
เป็น ใช่จะเป็นแบ่งครึ่งด้วยต่อชิ้นใช่ค่ะ
อืมเอาไว้ใส่ในกล่องเครื่องมือแบบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า ถ้าแบบกรณีที่แบบจะแบ่งช่องอะไรเงี้ย ใส่ลงไปในกล่องเครื่องมือได้เลย
แนะนำตัวนี้เลยใช่ค่ะ
แบบนี้เลยนะคะ หรือจะแขวนข้างๆแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ชิ้นนี้ได้ไปสองอันเลยนะคะ ลูกค้าในราคานี้เลย ราคานี้เลยนะคะ ได้ไปสองชิ้นแบบนี้ แบบนี้เลย ถ้าถ้าไม่ไม่รู้จะซื้ออะไรแต่อยากซื้อเนาะ พี่ช่างบางคนแบบวินานๆที Milwaukee จะลดนะคะ ลูกค้า นี่เลย ตามนี้เลย มาต่อกันเลยครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวที่ขายดี เรียกได้ว่าลูกค้าหน้าร้านนะคะ มาทีไร มีต้องจับจองไปตลอดเนาะเพราะว่าค่อนข้างขายดีเลย ตัวนี้จะเป็นมีดพับอเนกประสงค์นี่เลยค่ะลูกค้า เป็นได้ทั้งมีดคัตเตอร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ตรงนี้เนาะ รู้สึกจะอ่ะตรงนี้สิหรือยังไงตามรูปเลย เปิดฝาขวดได้ด้วย อืม <laughs> นี่อย่างที่เขาบอกว่าหก in หก in หนึ่ง หก in หนึ่ง
ใช่สามารถใช้งานได้ต้องหกรายการหกอย่างเลยแค่อันเดียวเองใช่ค่ะ
ก็คือ อ่า หกอย่างนะคะ ใช่ค่ะ ตรงนี้นี่เป็นหัวไขควงได้ด้วยนะคะผม หัวไขควง อ๋อเขาบอกว่าเป็นแบบหัวอันนี้ก็ได้ หัวแบนก็ได้เหรอพี่ไม้โอ้
ถือว่าคุ้มมาก
คุ้มคุ้ม
ก็คือซื้อแค่ชิ้นเดียวสามารถใช้งานได้หลากหลายเลย
ใช่อย่างที่เขาบอกเลยว่ามันแบบหกหกอย่างในหนึ่งเดียว
ครับผม
เออ นะคะ ตัวนี้เนาะเป็นคัตเตอร์ ไม่พอตัวนี้มีใบมีดเปลี่ยนให้ด้วยนะคะลูกค้า นี่จ้ะ ถ้าลูกค้าซื้อนะคะ ซื้อคู่กันไปแบบนี้ได้เลยแบบนี้นะคะ
ครับ
นี่เลย อันนี้อันนี้เรียกได้ว่าขายดีมาก เพราะว่าเราสต็อกมาเนี่ย ลูกค้ามาเดินในโซนของมิวอกกี้ทีไรนะคะ
ต้องหยิบกลับมือไปด้วย
ต้องหยิบกลับไปตลอดค่ะต้องหยิบ
ใช่หยิบติดมือ
<laughs> หยิบกลับไปตลอดนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างน่าสนใจเนาะ เพราะว่ามันแบบคุณสมบัติมันสามารถใช้ได้หลากหลายมากๆ แล้วก็ราคาดีมากๆ อันนี้ยังไม่ใช่ราคาที่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้า อ่ะ อันนี้ยังไม่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ กระซิบนะว่ายังไม่ได้ลด ถ้าอยากได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ รีบกดได้เลย เพราะว่าได้ทั้งออนไลน์แล้วก็หน้าร้าน ไม่พอนะคะ วันนี้ลดไม่พอส่งฟรีด้วยนะคะผม
ส่งฟรี
รีบซื้อเลย อ่า ตัวนี้ก็น่าซื้อเหมือนกันนะคะ นี่ก็น่าซื้อเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ได้เป็นตัวอ่าหัวไขควงมาให้นะคะ ตัวนี้เนาะ จะเป็นมีดคัตเตอร์ แล้วก็ตรงนี้สามารถตัด ตัดพวกได้พวกอะไรได้นะคะ รู้สึกตัวนี้จะเปิดขวดได้ไหมไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆ มีนี่มาให้ครับ ที่เหน็บ ที่เหน็บ อ่ะ อันนี้ก็มีนี่หว่านะคะลูกค้า มีที่เหน็บมาให้ทั้งสองอันเนาะ เออ คุ้มเหมือนกัน ตัวนี้ก็คุ้มนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่นี่เลย ที่ป้ายได้เลย อันนี้ยังไม่ได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าอยากได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ รีบกดเลยนะคะลูกค้า นี่เลย คุณน่าซื้ออ่ะ มันแบบ เฮ้ย มันดูแข็งแรงมากนะพี่ไมค์ มันแบบแล้วตรงเนี้ยมันแบบไม่ได้สกรีนนะ
ใช่ค่ะ
คือมันเป็นลายแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแกะสลักมานะคะ
อ่าเหมือนเขาปั๊มลงไปเลยกับสินค้าใช่ค่ะ
เออใช่นะคะ ไม่หลุดไม่ลอกนะคะ ก็คือมีละเทระเบิดไปเลย อ่า ต่อไป อ่ะ เมื่อกี้เป็นตัวแบบ แบบนี้ไป อันนี้เป็นแบบมีดค่ะลูกค้า ตัวนี้เป็นห้า ห้า in หนึ่ง
ห้า in one
five in one ตัวนี้นะคะลูกค้าเนาะเป็นแบบมีดพับนะคะ มีดพับอเนกประสงค์เหมือนกันตัวนี้
ครับผม
นะ ตัวนี้เป็นหัวไขควงมาให้ด้วย นี่เลยให้มาแบบตามนี้เลยนะคะ แล้วก็เปิดฝาขวดได้ด้วย อุ๊ยอันนี้ก็เท่เหมือนกันนะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นแบบสายมีดนะคะ ลูกค้า นี่เลยจ้า ตัวนี้ก็มีให้เหน็บมาด้วย โอ้โห ดูดิ ดูดิ อย่างนี้เลย อย่างตามรูปเขาเลยนะคะ ขันอะไรก็ได้หมด อุ๊ย อันนี้ก็น่าซื้อ ราคานี้เลยค่ะลูกค้า แต่ยังไม่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ราคานี้ ราคาหน้าร้านนะจ๊ะ โอ้โห วัสดุอะไรดูน่าซื้อไปหมดเลย เออ เอาสิ เอาสิ อีกหนึ่งตัว โอ้ อันนี้เท่มากค่ะ มองไม่ได้เป็นสีแดงเนาะ มันเป็นสีดำ เท่มาก ตัวนี้เป็นมีดพับเฉยๆนะคะลูกค้า ใหญ่มากเลย สำหรับพี่ๆสายที่ต้อง อ่ะ อาจจะเป็นเอาไว้นั่นแหละ ตามการใช้งานเลยนะคะลูกค้า ตัวนี้ก็มี นี่ โซนนี้คือลูกค้าเดินมาบ่อยแล้วก็ดูบ่อย และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ลูกค้า นี่เลย สินค้ามาใหม่ของ Milwaukee นะคะ เป็นไขควงอเนกประสงค์เนาะ ทั้งสองตัวเลย นี่ แต่ตัวนี้จะเป็นได้มาทั้งหมด สิบสี่ ชิ้นนะคะ ส่วนตัวนี้ได้มาทั้งหมด แปด ชิ้น นั่นก็คือน่าจะเป็นตัวดอกของน้องเนาะ อ่ะ ตัวนี้อย่างที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ สองนี้ สองตัวนี้เป็นสินค้ามาใหม่ของ Milwaukee ราคาเท่านี้เลยลูกค้า อยากให้ลอง อยากให้ลูกค้า ถ้าลูกค้าแบบอยากกดจริงๆ แต่ไม่รู้จะกดอะไรนะคะ ลูกค้า กดอันนี้ เพราะว่ามาใหม่ของ Milwaukee นะคะ อ่า นี่เลยนะคะ ลูกค้า สองตัวนี้รีบกดเลย ยังไม่ได้ลดนะตัวนี้ กดไล่เลยครับผม นี่ค่ะ เป็นอ c เซสซอรี่นะคะ ที่น่าซื้ออีกตัวหนึ่ง เนี่ยพัดลม อ่า พัดลมนะคะ นี่เลย เรียกได้ว่าพัดลมก็มา พัดลมก็มี มีหมดนะคะ Milwaukee นี่เลยค่ะ สายพี่ช่างนะคะ ถ้าต้องทำงานแล้วแบบร้อนนะลูกค้า บางทีแบบเราต้องทำงานมันร้อนเนาะ อ่ะ ไม่ต้องไปแคมป์อย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าทำงานเนี่ย อากาศบางทีมันไม่ได้ถ่ายเทขนาดนั้น เราต้องมีพัดลมนะคะ ลูกค้า นี่เลยพัดลมเรามีทั้ง เอ็ม สิบสอง แล้วก็ เอ็ม สิบแปด นะคะ ต่างกันยังไง ต่างกันที่แบตเตอรี่นะคะลูกค้า
แบตเตอรี่ใช่ค่ะ
เนาะ แล้วก็น่าจะเป็นที่ขนาดด้วยนะคะ ลูกค้า ขนาดของน้องแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ แนะนำนะคะ สายแคมป์ก็ใช้ได้ ประเด็นคือสีสวยด้วยนะคะ ดำแดง น่าใช้มากๆ แล้วก็มีให้เลือกทั้งสองแบบ นั่นก็คือแบบแบบ เอ็ม สิบสอง แล้วก็ เอ็ม สิบแปด นะคะ ถ้าลูกค้ามีสาย Milwaukee รีบซื้อเลย ราคา อืม ลูกค้าสามารถเข้าไปเช็คได้ที่หน้าเว็บได้เลยนะคะอ่าราคายังไม่ได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะลูกค้ากดได้เลยกดได้เลยนี่นะคะ กดวันนี้นะคะ ส่ง
ฟรี
ส่งฟรีส่งให้พรุ่งนี้ได้เลยนะคะลูกค้าคุยผิดที่นะคะกดวันนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวรีบจัดส่งให้เลยนะอย่าลืมใช้สิทธิ์ส่งฟรีนะคะลูกค้าแล้วก็ลด
ใช่ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ วันสุดท้ายเท่านั้นอืมลูกค้าอยากดูตัวไหนเป็นพิเศษไหม อ๋อ เพราะว่า
แล้วก็ตัวของ Milwaukee ก็มีเป็นตัวตลับเมตรด้วยนะคะ
โอ้ใช่มีคุ้มมากเยอะมากนะคะลูกค้า
ใช่ อันนี้ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจเนาะแบบน่ารักน่ารัก
อืม ใช่ครับผม
เป็นแบบว่าพวงกุญแจใส่ติดตัว่ไว้กับกระเป๋า
ใช ครับผม
อะไรอย่างนี้แนะนำเป็นตัวนี้เลยใช่
เท่เลยตัวเนี้ยไม่ต้องใช้จริงก็ได้แขวนไว้เท่ๆก็ได้นะคะตัวนี้จะแค่สองเมตรนะลูกค้าแต่ใช้งานได้จริงนะเนี่ยใช้งานได้จริง
ใช่ค่ะ อ่ะน้องหนิงลองเปิดให้ลูกค้าดู
เออใช้งานได้จริงอ่าตัวนี้มีด้านเดียวนะคะลูกค้าจะเป็นแบบนิ้วแล้วก็มิลแบบนี้เนาะจะมีด้านเดียวด้านหลังไม่มีนะคะลูกค้าแล้วก็จะเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้เนาะใช้งานได้จริงนะ นี่ อุ้ยอ่า เราพลาดเรากดผิดอ่านี่แบบนี้นะคะ
มีแบบล็อกด้วยไหม
มีครับผม
ว้าว
อืม
แล้วราคาดีด้วยลดอีกสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ นี่เลย ยังไม่ได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะราคานี้นะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
แขวนเท่ๆได้เลยนะคะ เอ๊ะ
อ่ะนิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะ
นิดหน่อยเอ๊ะ ตรงไหนดีนะ ไม่มีเลยค่ะ
ฝั่งนี้แหละ นี่แหละ
เอ้ย เดี๋ยวไปทำงานก่อน
ชิคชิค
เออเท่นะคะลูกค้าอืมเท่มากเลยอะเนาะ นี่นะคะวันนี้วันสุดท้ายนะลูกค้าถ้าอยากอยากซื้อนี่แค่นี้แค่ชิ้นเล็กๆแค่นี้เราก็ลดนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งฟรีด้วยนะอย่าลืมแคป หน้าจอนะคะเพื่อไปใช้สิทธิ์ส่งฟรีกันนี่ก็จะมีตั้งสามเมตรก็มีนะคะห้าเมตรก็มีสองตัวนี้จะไม่ได้เป็นแบบมียางหุ้มกันกระแทกนะคะแต่ถ้าห้าเมตรแบบมียางหุ้มกันกระแทกก็มี นะคะผม นี่เลยแปดเมตรก็มีนะคะลูกค้า ตามนี้เลยนะ
หรือว่าลูกค้าคนไหนสนใจเป็นถังเนาะถังเก็บความเย็นเนาะน้องหมิงเนาะ
อ๋อ ตรงนี้ถังเก็บความ
ใช่
อุ่น อ่ะโอเคค่ะ มาจะเห็นนิดหนึ่ง โอเค นี่เลยค่ะ ตัวนี้ถังเก็บความเย็นหรือภาษาบ้านเราคือกระติก
ครับ
<laughs> กระติกนะคะลูกค้าเอ๊ะเปิดยังไงนะ โอ้ เดี๋ยวเราลองเปิดดิโอ้
แต่ของมิวกี้ดีอย่างหนึ่งนะคะลูกค้าก็คือเขาจะมีความแบ่งแยกเป็นกล่องอันนี้แบ่งให้ด้วยเผื่อลูกค้าคนไหนเนาะใส่น้ำแข็งเข้าไปด้านล่างแล้วก็อันนี้ใส่เป็นพวกแบบว่าผลไม้ก็ได้แช่เย็นไว้
ครับผม อืม ค่ะ อ่า อ่า
ใช่ค่ะสามารถใส่ของได้
คือ ใช่ค่ะเดี๋ยวจะใส่เครื่องดื่มตรงนี้นะคะ
ได้เหมือนกันเลย
แล้วก็อยากจะมีน้ำแข็งไว้ใส่แก้ว
อ๋อ
อ่าแยกน้ำแข็งได้
ได้
โอ้โห
ได้เหมือนกันใช่
คุ้มมากค่ะ เหมือนมีตู้เย็นแบบพกพา ตู้เย็นแบบมินิพกพานะคะลูกค้า เนาะ นี่เหมือนแบบในตู้เย็นบ้านเราเนาะ เฮ้ย ปกติเราจะเห็นแบบโล่งๆเปล่าๆนะ เนี้ยคือมีชั้นน่ะ
ครับผม
วันนี้เราลองแบบเปิดให้ดูค่ะลูกค้า
ใช่
อุ้ยคุ้มมาก
แล้วราคาก็ดีด้วยตอนนี้อ่าที่ติดไว้ยังไม่ได้ลดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ยังไม่ได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้า ราคานี้ยังไม่ได้ลดนะ บอกเลยว่าถ้าลดไปแล้วจะคุ้มขนาดไหนนะคะ เหลือสองใบนะ หน้าร้านตอนนี้รีบสั่งนะคะ รีบสั่ง เดี๋ยวจะส่งให้เลยพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้า อย่าลืมแคปหน้าจอไปใช้สิทธิ์ส่งฟรีด้วยนะคะผม อ่ะโอเค ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทั้งสองแบรนด์นะคะ Stabila แล้วก็ Milwaukee นะคะ เป็นโปรของทางร้านเรานะคะ วันสุดท้ายของเดือนมกราคมนี้ นั่นคือ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดือนหน้าไม่มีแล้วนะคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราคอยติดตามกันว่าแบรนด์ต่อไปลดอะไรนะ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะคะลูกค้า ตอนนี้รีบใช้โปรนะคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าอยากได้ส่งฟรี อย่าลืมแคปหน้าจอนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปใช้สิทธิ์ส่งฟรีได้นะคะผม ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ทั้งสองแบรนด์เลยค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะวันนี้
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ดูตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์นะคะฝาก
ครับผม
หน้าร้าน iToolMart ทั้งสองสาขาไว้ด้วยนะคะ เชียงใหม่แล้วก็นนทบุรีนะคะผมก็อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ